เงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงกับการประชุม Fed ที่กำลังใกล้เข้ามา ภาวะตลาดแบบนี้ลงทุนในกองทุนไหนดี กลยุทธ์การลงทุนและกองทุนที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างไปชมกันนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีประเด็นที่ร้อนแรงเลยในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเนื่องจากว่ามีธนาคารพาณิชย์ในสหรัฐนะครับ Silicon Valley Bank นะครับได้มีการปิดตัวลง โดยตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของปัญหาสภาพคล่องนะครับซึ่งทำให้ทางด้าน เอฟ ดี ไอ ซี นะครับหรือว่าสถาบันประกันเงินฝากในสหรัฐนะครับเข้ามาควบคุมตัวสินทรัพย์ของธนาคารดังกล่าว นอกจากนี้นะครับทางด้านเฟดนะครับหรือธนาคารกลางสหรัฐก็ได้มีออกมาตรการหรือนโยบายสนับสนุนด้านสภาพคล่องนะครับให้กับกลุ่มสถาบันการเงินในสหรัฐเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังธนาคารดังกล่าวนะครับการออกมาตรการสนับสนุนตรงนี้ของทางด้านเฟดนะครับหรือการควบคุมสินทรัพย์ของทางด้าน เอฟ ดี ไอ ซี ก็ช่วยหนุนสินทรัพย์เสี่ยงให้อาจจะปรับตัวขึ้นได้ในช่วงสัปดาห์นี้ในระยะสั้นนะครับแต่ว่าประเด็นของสัปดาห์นี้นะครับก็ยังมีเรื่องของทางด้านเงินเฟ้อของสหรัฐที่ยังมีโอกาสที่จะคงตัวอยู่ในระดับสูง แล้วก็เรื่องของทางด้านการประชุมเฟดในสัปดาห์หน้านะครับที่จะเข้ามาเป็นปัจจัยกดดันตลาดหุ้นสหรัฐครับ เศรษฐกิจของยุโรปนะครับก็หลังจากที่มีแนวโน้มถูกคาดการณ์การเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะครับหลังจากมีการเปิดเมืองของประเทศจีนนะครับเข้ามาช่วยหนุนตรงเนี้ยก็ทำให้ยุโรปนะครับกลับมาเป็นที่น่าสนใจอีกครั้งหนึ่งเรื่องของระดับ valuation นะครับหรือระดับราคานะครับก็ยังไม่แพงมาก แล้วก็กลุ่มประเทศเป็น destination หรือเป็นเป้าหมายของคนจีนที่จะเข้าไปเที่ยวอย่างเช่นฝรั่งเศสนะครับก็กลับมามีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของทางด้าน อี ซี บี นะครับที่สัปดาห์นี้ตลาดได้มีการคาดการณ์ว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับ ห้าสิบ basis point นะครับเป็น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับตลาดก็ได้คาดการณ์ไปแล้วบางส่วน เลยทำให้เอ่อเรียกว่าถ้าปรับขึ้นมาที่ระดับ ห้าสิบ basis point จริง ก็อาจจะไม่ได้กระทบตลาดมากครับ ส่วนทางด้านตลาดเวียดนามนะครับก็ยังเรียกว่าได้รับอานิสงส์จากการเปิดเมืองของประเทศจีนนะครับคือนักท่องเที่ยวชาวจีนก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเวียดนามมากขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับเรื่องของปัญหาด้านสภาพคล่องนะครับเรียกว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นต่อเนื่อง จากการที่มาตรการของภาครัฐนะครับเขาก็เข้ามาช่วย support บางส่วน โดยการที่ให้บริษัทอสังหาริมทรัพย์ของเวียดนามนะครับที่มีปัญหาด้านสภาพคล่อง ด้านการชำระหนี้หุ้นกู้ตรงเนี้ยสามารถที่จะเลื่อนการชำระหนี้หุ้นกู้ออกไปได้เป็นระยะเวลา สอง ปีครับหรือว่าสามารถชำระด้วยสินทรัพย์ประเภทอื่นได้ครับก็ตรงนี้เป็นการผ่อนปลนภาคอสังหาริมทรัพย์ของเวียดนามครับ กองทุน MEURO นะครับเป็นกองทุน Feeder Fund นะครับที่ feed ไปยัง Master Fund ที่ชื่อว่า BlackRock Continental European Flexible Fund ครับ กองทุน BlackRock นะครับเขาก็มีสไตล์การลงทุนแบบ Active นะครับ โดยมีกลยุทธ์การลงทุนนะครับแบบ Top Down แล้วก็ Bottom Up นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับตัวดัชนีชี้วัดของเขาเนี่ยจะเป็นดัชนีหุ้นยุโรปนะครับที่ไม่มีสหราชอาณาจักร ซึ่งสอดคล้องกับวิวของทางทีมนะครับที่ว่าทางเรายังไม่ได้ชอบฝั่งที่เป็นสหราชอาณาจักร เนื่องจากว่าสหราชอาณาจักรนะครับปัจจุบันยังถูกคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะยังถดถอยอยู่เมื่อเทียบกับประเทศยุโรปยักษ์ใหญ่อื่นๆที่เขาถูกคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาแล้วครับทั้งนี้นะครับกองทุนก็มีการลงทุนอย่างยืดหยุ่นนะครับโดยสามารถลงทุนได้ทั้งหุ้นขนาดใหญ่หุ้นขนาดกลางแล้วก็หุ้นขนาดเล็กนะครับมีการกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนะครับโดยที่หุ้นที่เขาลงทุนนะครับถ้าหากมีน้ำหนักเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับรวมกันเนี่ยจะต้องไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสะท้อนถึงการกระจายความเสี่ยงที่ค่อนข้างโอเคนะครับนอกจากนี้นะครับเรื่องของผลการดำเนินการย้อนหลังนะครับในช่วง ห้า ปีย้อนหลังเนี่ยเรียกว่าเอาชนะดัชนีชี้วัดได้ค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวเลยครับ ทางด้าน BlackRock นะครับเขาก็มีการ overweight นะครับหรือมีน้ำหนักในประเทศฝรั่งเศส เดนมาร์ก แล้วก็เนเธอร์แลนด์ค่อนข้างสูงนะครับรวมถึงถ้าเป็นกลุ่ม sector นะครับหรือถ้าเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็จะ overweight ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสุขภาพนะครับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสินค้าฟุ่มเฟือยแล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีครับ ตัวหลักๆที่เขาลงนะครับก็จะมี แอล วี เอ็ม เอช นะครับที่เป็น Luxury Brand เรียกว่าอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว โดยตรงนี้นะครับเครือเขานะครับก็จะมีแบรนด์สินค้าทั้งสินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆ อย่างเช่นกระเป๋านะครับหรือว่าเครื่องสำอางน้ำหอมนะครับสุราไวน์นะครับหรือนาฬิกา โดยตรงนี้นะครับตัวอย่างแบรนด์ของเขาก็อาจจะมีทางด้านหลุยส์วิกตองนะครับหรือว่าคริสเตียนดิออร์ซีลีนนะครับจีวองชี่นะครับเป็นต้น ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นทางด้านตัวโนโวนอร์ดิกนะครับก็เป็นบริษัทยาด้านควบคุมเบาหวานแล้วก็ควบคุมโรคอ้วนนะครับที่เป็นหนึ่งในสองยักษ์ใหญ่ที่ขายตัวยานี้อยู่ในตลาดสหรัฐครับตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นทางด้าน เอ เอส เอ็ม แอล นะครับก็จะเป็นผู้ผลิตเครื่องจักรที่มีส่วนสำคัญที่สุดในการใช้ผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ครับ